สวัสดีท่านผู้ชม เราก็เอากุ้งไปจัดจำหน่ายนะ วันนี้ก็ได้ไม่เยอะนะท่าน ได้ 100 นะ ก็อากาศมันหนาวเนาะ อากาศอยู่บ้านผมหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย สงสัยวันนี้ต้องได้กินข้าวตากแดดละมั้งนี่ อากาศหนาวเย็น ใส่แขนยาวนี่ไปไม่ได้เลยทุกท่านเลย ไปได้ 100 บาท วันนี้มีออเดอร์อยู่สองห่อ ที่เหลือก็เร่ขายเหมือนเดิม เออ กันนะ อยู่บ้านนะหมาน่ะ ไป วันนี้จะมีคนเหมาให้หรือเปล่า มารอลุ้นกัน อ้าว จัดจำหน่ายขายกุ้งคือเก่า โอ้ ไฮ โอ้ จะเป็นเครื่องเปียะอยู่เนาะ วันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะท่าน
อันนี้ออกแค่ใต้มะเขือกรอบแล้วมิ ไม่กินแท้ ใครกินพรุ่งนี้ให้
จ้า
เอา
พึ่งเฮกทีเนี้ยเตอันอาจีกี่ได้
อาเมงคือแหก อันแหกนี่กินโลนอ่ะ นี่อะไรอีก
บ่พูดเลอะละ
กินโลน นี่กินโลน
เอา
พึ่งป้าสู้คืออะไรวะ
เออ
เออล่ะ โกเจตเฮเตในยางเกีย
สิบเชียวตะนอนตะได้มิ
อันพูดนี่เยอะ
ขายกุ้งนะท่าน นะ เดี๋ยวก็ส่งออเดอร์สองห่อ
ไปเจอขายดูออเดอร์
เออ
ขนาดไหน
ขี่รถมันหนาว โน่นแหละหนาวไปถึงเลยเมษาโน่นแหละ
เอาลูกอลัมเนาะ
เออ เผลอๆอาจจะหนาวยาวเลยไม่มีร้อน อ่ะ วันนี้ก็จะเข้าซอย ซอยกลาง ซอยนี้ เออ ไป
ไหน ไหน อ้วนจะเที่ยงนี่นะ
โอ้ มอนบ่นี่ โอ้ กินก่อน โอ้ มีมอนด้วยพี่น้องเอ้ย อ้าว โอ้ เปรี้ยวยังเลย เอา เดี๋ยวขายกุ้ง จะทำอะไรล่ะนี่ โอ้ อันนี้วิถีชีวิต โชว์ต้นกล้วยให้งัว ต้นกล้วยให้วัว โอ้ ผสมรำบ่ หรือว่าจั่งใดนี่
ใช่ ผสมรำ
ผสมรำ นี่วิธีทำให้ขุนอ้วนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ขนมันสวยดีเนาะ
งัว งัว บ่ได้ปล่อยเลยนะ
มันก็มีขนดีแท้งัวนี่ บ่ปล่อยเลย
ไม่ได้ปล่อย
อยู่นี่ตลอด
ใช่ เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินที่ทุ่งนา
อ๋อ นี่เพิ่นตัดต้นกล้วยนะพี่น้องเอ้ย ให้งัว นี่ไม่ได้ไปเลี้ยงนะทุกท่าน โอ้ ดูมัน ขนมันปุกปุยดีนะพี่น้อง เออ เอา ขอบคุณหลายๆ ไปต่อ กินมันอ่ะเด้ย <laughs> เดินผ่านพอดี
ย่าถึงเด้อมันเด้อ นี่อีนางปลาส่วงคืออ่างนะ เออ มิให้โจ้แต่สมาฮะ ให้บุญโจ้ละฮะ
อันมาแอมนะ อันเนาะ
เอามาแอมก็ได้อันน่ะ ให้บุญสละ
นะโตสีม่วงก็
ไหนเด้
ตอนจีนเองนะ
โอ้ย อีบุญสละสะเลินโจะต้มในต้มนี่ล่ะ
ฮะ ก็อีเจียนเกิดฮะ
ก็อีอันในมีมก็นี่คือที่อันเด้งอันในไป
แบะ
อันเองไป
ฮะ ก็อีดึงปักจกกระแตกเลย ฮะ โอ้
ถ้ามีท่านนี่มีแนวกลุแล้วกูจี๊ดฮะ
ไปทุกท่าน จัดจำหน่ายขายกุ้ง เหลือสองห่อ เอา เปิด เปิด เปิด
เยอะไหมคะ
มีเหลือ เหลืออยู่เท่านี้
ค่ะ
เอาหมดเลยบ่นี้ เหมาเลยบ่
ค่ะ สวยเหมือนคนขายนี่แหละค่ะ
โอ้ กระเป๋า คือโจ้งโล่งเท่าไหร่กระเป๋านะ
บ่มีหยังแล้ว
<laughs> โอ้ งัดหัดเรียนบ่นี้
เรียนก็เอา
เอา
ออมสินเอาหมด
10
สวยเหมือนคนขาย
20
อีปอมาฮะ
อีปอเวทจึม
อ่ะ แกะให้เพิ่นเบิ่งมึงดู
เออ ไม่เอ็ด ไม่เจ้า แบะทำไมเจ้าก็
แบะนะ
เออ ก็เบิ่งกว่า
ปะเนอเนาะ พรุ่งนี้เนาะ โอเค
อีปอมาฮะ
อีปอเวทจึมจะต้องอีปอสุกเด้อ
เอาเพิ่นจะไปไล่นก
จีช่วยวิเพราะว่าวิในจุดรถอะโต
โอ้ ไม่ว่างเลยเนาะ
แต่กี้ลงอดด้วยเบา เอาไปเลยเอาเอฟรัง อ่ะ ให้เกลือจ้าจะรวยใจเอฟรังว่ะ
เบอะ
ยกเลยจ้า ไม่จ้าฝรั่งไปแม่ ช่วยเพื่อนแม่ได้
ไป วันนี้จอดสองที่หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาต้นหม่อนไปปลูกเราท่าน อยู่ตั้ง อยู่ตั้ง อันนี้นะท่านจะเอาหม่อนไปปลูกนะ ขอกับเพิ่นเอาไปปลูกจักหน่อย เพียบเลย เต็มต้นเลย
เอาไปตาย ไปดูเพียจะที่ให้ทุกต้นนั่นนะ
อื้อหือ ดูเจียกครับตัวเนาะฮะ
เออ เต้ากินเนาะ แต่โตสีดำสีม่วงแต่ละอันเนี้ย
มีอิตะคะสมะกระเบื้อนมี
ปืนนี้
ฮะ สมะอ๋อ เราสมะตรงบุญพูดอะ
แบ่งไปปลูก
ตีเร่งเลย
อันนี้จะเอาไปปลูกนะท่าน มันจะมีอันที่เขาขายนะ หวานๆ นะ
โอ้ย ที่พันกับโนมิในโบเรียนโนมิเนาะ
อันนี้
ละ อาบุโบเรียนในกับพันที่นะ เออ ตะมิดนี่กี่อันผูกขนาดไหน
หล่นแล้ว
มากระโดย มากระโดย
โอ้ โอ้ มันดนแล้วเนาะ เราไปปลูกใหม่มันอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้
แต่ทำไมในเนาะ
โอ้ เสียดายมัน อันนี้นะท่าน เอาเลยท่านดู ขาดอยู่บ่เนาะมื้อนี้ มา ค่อยตัดมา ใจจะขาดแล้วท่าน หมายถึงใจอาจจะขาดแล้ว <laughs> มา ไปตัดมา เอาต้นหม่อนไปปลูก ปลูกแล้วกินได้เลย
อะไรอิดสมัยไหน เจออะไรจก อะไรอิดรสดี
ฮะ
เจออะไรตุ๊ก
ฮะ
แต่แก้วเนาะ เราจะเงาะเนื้อเยี่ยมเนื้อแต่มีประโยชน์
โอ้ นายช่างเมืองโพไปทำงานแล้ว ไป ตัด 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 ตัดยัดขึ้นรถ โอ้ ไม่รอดดอกตัด เดี๋ยวผมไปตัดเอง
นี่ ตวนกะทีสมอไหนสมอไหนก็เบื่อ
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านดีครับ
หักเลียหรือ